สวัสดีค่ะเด็กๆมาอ่านหนังสือกันนะคะ บทที่ห้า ไปโรงเรียน เห็นไหมคะตัวละครของเราก็จะมีภูผาใบโบกและใบบัวเหมือนเดิม รู้จักคำนำเรื่อง เข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิ๊กเอิ๊ก ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องนะคะเด็กๆ ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดัง กรุ๋งกริ๋ง ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้ อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ เห็นไหมคะเด็กๆ ตั้งใจอ่านเยอะๆนะคะ จะได้เป็นคนอ่านหนังสือเก่งและคล่องค่ะ